วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 6:13 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้อง meeting room โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกวางโจว พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหาร อาจารย์ และนักวิจัยจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รวมทั้งนักศึกษาไทยที่เข้าร่วมโครงการจูโน่เฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีความสัมพันธ์อันดีกับสาธารณรัฐประชาชนจีนก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างไทยจีนในหลายด้านมาเป็นเวลานานนำไปสู่การลงนามหลายฉบับโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาไปมากเป็นโอกาสที่ดีที่นักศึกษาไทยและนักวิจัยไทยได้ร่วมโครงการสำคัญต่างๆกับจีนเพื่อนำความรู้ไปพัฒนาตนเองและประเทศชาติ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางจิราพรสุดานิตกงสุลใหญ่ณนครกวางโจวและคู่สมรสพร้อมด้วยข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครกวางโจวเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2566 เวลา 14:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติกวางโจวไปหยุนเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินพิเศษเสด็จพระราชดำเนินจากนครกวางโจวไปกรุงปักกิ่งใช้เวลาบินประมาณ 3 ชั่วโมงถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งในเวลา 18 นาฬิกา ในอูจุนที่ปรึกษาประจำกรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเดอะเซนต์รีจิสปักกิ่งซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายเป็นที่ประทับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้ว 49 ครั้ง การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 50 ซึ่งจะทรงร่วมพิธีเฉลิมฉลองตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนเพื่อแสดงถึงมิตรไมตรีที่มีมาช้านานและจะขยายความร่วมมือใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยไป